والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวนะครับของท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามครับมิตรร่วมศรัทธานะครับพูดคุยกันต่อเนื่องครับสฟีนะตุนนูฮ์เรือของท่านนบีนูฮ์ คำถามนะครับก่อนหน้านี้เป็นนะครับว่าจะตะฮดูนูฮ์กาซีรอน ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามยังคงมุ่งมุ่งมั่นต่อการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ยะดะอูเกามะฮูซามานันตอวีลันครับเป็นเวลานานมากมากะซานูฮุมฟีเกามิฮิอัลฟาซานะตินอิลลาคอมซีนอามันยะดะอูฮุมอิลัลลอฮ์ ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามได้เรียกร้องเชิญชวนพวกเขาไปสู่อัลลอฮ์นะครับเก้าร้อยห้าสิบปีวะลากินกะมะนูฮ์ลัมยุมินูนกลุ่มชนของนูฮ์ก็ยังปฏิเสธไม่ศรัทธาวะลัมยัตรุกุอิบาดะตันอัสฮาบและคนเหล่านั้นก็ยังไม่ละทิ้งยัตตรุกลัมยัตตรุกู ไม่ละทิ้งจากการกราบไหว้ ต่อสิ่งที่พวกเขาคิดว่าคือพระเจ้ามันมาจากความดื้อรั้นของพวกเขา คำถามต่อมาก็คือฟาอิลามาตายัน ยันตันซิรูนูฮุนอิลามาตาและท่านนบีนูฮ์เรียกร้องเชิญชวนเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้วนะครับนะซีฮัตเขาแล้วบอกกันแล้วยะรอนฟาซาดุนฟิลอาร์ต ยะรอ ฟาซาดันเปียพวกเขายังคงทางสร้างความเสียหายบนหน้าแผ่นดินอิลามาตายะรอนฮิยารอตัน และอีกนานเท่าไหร่ที่พวกเขาจะพากันกราบไหว้อย่างนี้ต่อไปอีกกราบไหว้ต่อ หินที่พวกเขาได้สมมุติขึ้นมาเป็นพระเจ้าคนที่เขาสมมุติเป็นพระเจ้าอัสนามต่างๆ ต้นไม้ใบหญ้าทั้งหลายอีกนานเท่าไหร่เล่านะครับเป็นคำถามที่คนที่เขาปฏิเสธเนี่ยครับดื้อด้านดื้อรั้นจะเป็นอย่างนั้นเลยอิลามาตาจารอนนะจะกุลูนะริสกัลลอฮ์ ยาวายะบูดูนะกอยรอฮู และอีกนานเท่าไหร่เล่าที่คนเหล่านี้นะครับเขาได้รับริสกีหรือปัจจัยจากอัลลอฮ์ ยะกุลูริสกัลลอฮ์เขากินเขาดื่ม เดินบนหน้าแผ่นดินยัมซูนะอาลันอัตนะครับเดินบนหน้าแผ่นดินของอัลลอฮ์แต่พวกเขายังคงวายะบูดูนะกอยรอฮูเขากราบไหว้ ครับต่อสิ่งอื่นกอยรุนกอยรุนต่อ ต่ออื่นครับอื่นจากอัลลอฮ์ ลิมาซาลายักตุบูนูฮุนอินนะฮูซบรอซบรอนลัมยัสบิรูอาฮะดุนมิสลุพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ตั้งข้อสังเกตอย่างความดีงามมากว่า ท่านนบีนูฮ์นะครับ ทำไมถึงไม่โกรธ โอ้อดทนได้นะครับเราเพียงแค่ความอดทน ไม่ต้องถึงนบีนูฮ์หรอกครับแต่ให้เป็นตัวอย่างนะครับท่านนบีนูฮ์นะอดทนมากอย่างไรครับอินนะฮูซอบรอซับรอน อดทนและอดทนอีกลัมยัสผิดอาดันจะมีใครบ้างไหม ที่จะมีความวัสอายับซิรอาฮะดุนมิสลุจะมีใครกันนะ ที่จะอดทนเหมือนกับท่านนบีนูฮ์อัลลาซานะตันอิลลาคอมซีนาอามัน ตั้ง หนึ่งพัน เว้นไว้เก้าสิบตั้งเก้าร้อยห้าสิบปีนะครับที่ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม ยืนหยัดนะครับ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะกอดเอาฮัลลอฮ์อิลานูฮ์ นะครับเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่จริงอัลลอฮ์นั้นได้ทรง ให้วะฮีครับลงหรือบอกวะฮีกับท่านนบีว่าให้ประกาศเรียกร้องเชิญชวนอินนะฮูลันยุมินูกามิกาอิลลามันกอดอามันนะครับวะกอลากามุนนัวลัมมาดะอาฮุมนัวมารตันอุครอครับท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามกล่าวบอกกล่าวกับพวกเขา นะครับเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ดะอาฮุมนุฮุนมารตันอุครอ อย่างมากมายเลยนะครับ ยานุฮ์กอดยาดันชานาฟะอักซัร ยีดาลานาฟะอะตินาบิมาตาอิดูนาอินกุนตามินัสซอยมินัสซอดิกีนก็ยังคงท้าทายนบีนูฮ์แหละครับ ท้าทายนบีนูฮ์อย่างมากเลยนะครับแล้วบอกว่าสิ่งที่นูฮ์ทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เหลวไหลมากเลยเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงอะไรวะกอดบานูฮ์ วะยะอีซามินฮาอุลาวะกอละอัลลอฮุมมาลานตัดรุก อะลันอัตติอะฮดันต่อมาเนี่ย แน่นอนเลยครับความอดทนของท่านนบีนูฮ์นบีนูฮ์ก็ดูอาแหละครับดูอาว่ายาอัลลอฮ์ขออย่าให้อย่าให้คนเหล่านี้เหลืออยู่เลยนะกับผู้ที่เขาปฏิเสธบอกก็แล้วอะไรก็แล้ว โอ้อัลลอฮ์ณพระองค์หากพระองค์ทรงประสงค์ ครับก็เป็นณพระองค์ที่พระองค์จะทรง อาซาบพวกเขาสำหรับบาปของพระองค์คนนี้ครับก็ยังคงมุ่งมั่น ทำงานนี้ต่อไปนั่นแหละครับ เอ่อ เรือนบีนูฮ์ก็เกิดขึ้นนะครับ อัสซาฟีนะตุเรือของท่านนบีนูฮ์อัลลอฮ์ทรงตอบรับดุอาท่านนบีนูฮ์ครับอัลลอฮุมมาลาตัตรุกอาลัลอัตติอะฮะดัน ครับขออย่าให้มันเหลือเลยแม้แต่สักคนเดียว สำหรับผู้ที่ปฏิเสธเพราะเวลาของท่านนบีนูฮ์ตั้ง พันเว้นไว้ห้าสิบตั้งเก้าร้อยห้าสิบปี อัลลอฮ์ทรงตอบรับดุอาของท่านนบีนูฮ์ วะอายาบัลลอฮ์ตอบรับดะวะตะนูฮ์วะอารดะไอ ไอ ยุกริกอเกามะเกามะหู ครับ อัลลอฮ์ก็ได้ทรงรับบัญชารับ คำขอของคำขอของท่านนบีนูฮ์นะครับวะลากินอัลลอฮ์ยูรีดุนะกะซากะซาไอ ยันยูวานูฮุนวัลมุมินูนพี่น้องครับ อัลลอฮ์ก็ทรงเมตตานะ สำหรับผู้ที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต่อรอซูลนะครับต่อท่านนบีว่าอัลลอฮ์ให้ปลอดภัยครับฟะอัมรอนูฮันไอยัสนะยัสนะอาซาฟีนะตะกะบีรอตันนะครับนี่แหละครับที่เรียกว่าเรือของซาฟีนะแปลว่าเรือนะครับเรือนบีนูฮ์ อัลลอฮ์ก็ทรงสั่งใช้วะฮีเอาฮา สั่งใช้นบีนูฮ์ให้ทำอะไรนะฟะอัมรอนูฮันอีลาอัน ฟะอัมรอนูฮันไอยัสนะอาซาฟีนะตะกะบีรอตัน ครับ อัลลอฮ์ได้ทรงสั่งใช้ท่านนบีนูฮ์ให้ทำสร้างอะไรยัสนะแปลว่าสร้างนะครับสร้างขึ้นมาหรือประกอบขึ้นมา ให้ทำเรือนี่แหละครับ เรือนะครับยัสนะซาฟีนะเรือลำใหญ่ๆนะครับซาฟีนะตันซาฟีนะตันกะบีรอตันเรือลำใหญ่ๆซาฟีนะแปลว่าเรือนะครับกะบีรอตันก็คือใหญ่ๆเลยนะครับ วารอาวารอาฮูเกามุฮูฟีฮาซันซุกนีฟะวะยาดูละฮุมนะครับพวกนี้เป็นอย่างไรครับ อย่างที่นำเรียนก่อนหน้านี้ว่าอัลลอฮ์ได้ทรงไม่ให้มีน้ำมาเลย ฝนไม่ตกพวกเขาก็เกิดความยากลำบากแถมตอนนี้ท่านนบีนูฮ์จะสร้างเรือจะทำจะต่อเรืออีกแล้ว พวกนี้ก็ยังไม่เลิกที่จะเป็นคนที่โง่เขลา นะครับ ไม่เลิกที่จะเป็นคนที่โง่เขลาเลยนะ ก็ฝนฟ้าก็ไม่ตกอ่ะ แน่นอนครับไม่ตกเพราะอัลลอฮ์โกรธไงพวกเขาสร้างภาคีต่ออัลลอฮ์ครับกินอยู่กับริสกีของอัลลอฮ์แต่ไปแต่เขานั้นไปกราบไหว้ต่อสิ่งอื่น ยิ่งเป็นสิ่งที่คนยูฮาละคนโง่เขลาเบาปัญญาเหล่านั้นเมื่อเห็นท่านนบีนูฮ์ทำอย่างนี้ก็พากันโห่ฮาท่านนบีนูฮ์ ครับบอกว่าไม่กินสติกับปัญญาเลยนะนูฮ์ ไปสร้างที่ไหนครับสร้างบนทะเลทรายสร้างบนภูเขา สร้างในสิ่งที่มันไกลกับอย่างเราเราคิดว่าเออถ้าสร้างใกล้ แม่น้ำลำคลองก็ยังเข้าใจอยู่นะครับสร้างใกล้ทะเล ต่อเรือใกล้ทะเลก็ยังเข้าใจอยู่แต่ยุคสมัยของท่านนบีนูฮ์พี่น้องครับ เพื่อกับฝนฟ้าที่ไม่ตกและอีกอย่างมันเป็นทะเลทรายนะ ที่แห้งแล้งนบีนูฮ์อัลลอฮ์ได้ทรงสั่งใช้ อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้ท่านนบีนูฮ์ให้อะไรนะครับ ต่อเรือขึ้นมาลำใหญ่ๆลำหนึ่งมาฮาซายานูฮ์พวกเขาก็ไม่เลิกละที่จะรังควานท่านนบีนูฮ์ ก่อนอันนี้ก็ กล่าวร้ายท่านนบีนูฮ์ดูถูกใช่ไหมเอาเป็นนบีตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อวานหรือ กลางคืนหรือกลางวัน ก็เล่นมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆรู้เห็นตั้งแต่เด็กทำไมตอนนี้นึกอย่างไรเป็นนบีตั้งแต่เมื่อไหร่ได้รับวะฮีเมื่อไหร่ตอนนี้เอาอีกแล้วครับ ตอนนี้อย่างไรครับ พวกเขาก็พากันโห่ฮาท่านนบีนูฮ์เมื่ออัลลอฮ์ได้ทรงสั่งใช้ท่านนบีนูฮ์ให้ต่อเรือลำใหญ่ๆมาฮาซายานูฮ์ไม่เห็นที่ท่านนบีกำลังเตรียมการที่จะสร้างเรือ ต่อเรือมาฮาซายานูฮ์เขาถามว่ามินมาตา ซิรตานัจจารอนอ้าว มาก่อนว่าไม่ใช่ตอนนี้เป็นอ้าวอ้าวตอนนี้อ้าวนูฮ์มากลายเป็นช่างไม้เป็นนัจญาร์แล้วเหรอ เปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอซิรตาเป็นนัจญาร์เป็นช่างต่อเรือแล้วเหรอเป็นคนต่อเรืออัมมากุนานากูลุละกาลา ตาจาลิสอิลาฮะนะครับ แล้วใครจะไปอยู่บนเรือ เจ้าใครไปใส่เรือนัวนะครับพวกเขาก็บอกแบบเป็นคำพูดที่ เยาะเย้ยถ้าเป็นเราครั้งเดียวเนี่ยครั้งสองครั้งก็คงจะโกรธนะ ทำในสิ่งที่พวกเขาเนี่ยนะครับ มันไม่น่าจะเป็นไปได้โดยประมาณนั้นนะครับวะลากินนะกามาซามิอตากาลา มานาวายาลัสตาอิลันนัจจานัจจารีน วะฮัดดีวะฮัดดีนวะซิรตะนัจจารอน ขออภัยนะครับ พี่น้องครับ ท่านนบีนูฮ์อาจริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้เป็นคนที่ มีอาชีพนี้ตั้งแต่เริ่มแต่ท่านก็เป็นคนจนรับจ้างแหละนะครับและก็อาจจะไม่มีความชำนาญ คนเหล่านี้ก็บอกถ้าทำจะต่อเรือนะพวกเราเก่งกว่าเรามีความพร้อมมากกว่าเนอะและท่านจะมาทำอะไรเรือใหญ่ๆมีความชำนาญตรงไหน เคยทำเรือใหญ่ๆหลังนี้แบบนี้หรือ ก็ล้วนแล้วนับเป็นคำที่ ดูถูกนั่นแหละครับดูถูกท่านนบีนะว่าไอ้น่าตัมชีฮาซัสซาฟีนะบอกต่อไปว่าแล้วเมื่อสร้างเสร็จแล้วต่อเสร็จแล้วจะไป จะไปวิ่งที่ไหนอ่ะครับ วิอ่าว่าไอ้น่าตัมชีฮาซิฮิซับแล้วจะเอาเรือนี่ไปที่ไหนเนาะก็มันไม่มีทะเล ไม่มีน้ำเลยนะ ยานัวอินนาอามารอกากุลูอาญับงานการที่ท่านทำเนี่ยนัวเอ๋ย มันเป็นการงานที่แปลก มาพร้อมกับคำดูถูกดูหมิ่นดูแคลนของพวกเขาอินนาอามารอกา กุลละฮูอาญับ อาตัมชีฮาซิน ฟิลฟิล รอมบีอัมตัสอะ ญะบันจะเอาเรือไปวิ่งที่ไหนเนี่ยบนภูเขาหรือ ยิ่งเอาเรือไปทำทำต่อเรือต่อที่มันอยู่บนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องครับนี่คืองานที่อัลลอฮ์โดยทรงสั่งใช้ ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม แต่ท่านนบีนูฮ์เป็นอย่างไรครับซอบรุนจามีนครับอดทน เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม อยากให้พี่น้องได้อ่านในสุเราะตุนนูฮ์นะครับเรื่องราวของท่านนบีนูฮ์นะครับมีหลายอย่างที่เป็นข้อคิดแด่ผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลเลาะห์เป็นคนที่อดทนซะบัรและก็อดทน กับการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลเลาะห์ขอให้เราได้มีความอดทน ซับรุนจะมีนะครับดั่งท่านนบีนูฮ์หรือบรรดานบีทุกท่านโดยเฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับเรือของท่านนบีนูฮ์กำลังจะต่อถูกต่อขึ้นมาแล้วครับจะเป็นอย่างไรโอกาสหน้าเราคุยกันใหม่นะครับซะฟีนะตุนนูฮ์เรือของท่านนบีนูฮ์ครับวันนี้จากลาไปก่อนครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.